สวัสดีค่ะ พวกเราพรรค Genesis เบอร์สองนะคะ วันนี้เราจะมาแนะนำสมาชิกและนโยบายของพวกเราให้ทุกคนได้ฟังกันค่ะ นี่เราเองน้ำฟ้าเป็นประธานของพรรคนี้ กว่าจะได้พรรคนี้อะนะ เล่นเอาปาดเหงื่อเลยล่ะ แต่เราก็มีความสุขนะที่ได้ทำ คนนี้อะเป็นรองประธานฝ่ายวิชาการ ชื่อแพร แพรอะมีความสามารถรอบด้านสุดๆ ความรับผิดชอบสูงมาก ส่วนนี่อะซีน ที่ให้ซีนมาเป็นฝ่ายกิจกรรมอะนะ เพราะว่าซีนอะเป็นคนเก่งมากๆ ความคิดสร้างสรรค์สุดๆ และนี่ก็แพท เป็นคนละเอียดสุดๆเลยล่ะ เลยได้มาเป็นรองประธานฝ่ายงบประมาณ และนี่ก็เป็นอีกคนที่ friendly ทำงานดีมากๆเลย ให้โฟกัสมาเป็นรองประธานฝ่ายทั่วไป มาถึงรองคนสุดท้าย รองประธานฝ่ายเลขานุการ กัปตัน กัปตันอะนะ เป็นคนหนึ่งที่ไม่ว่าจะให้ทำอะไรอะก็ทำได้หมดเลยเว้ย ส่วนที่เหลือเป็นกรรมการ ทุกคนต่างเป็นคนที่ให้ความร่วมมือในด้านต่างๆ ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ไม่ว่าหญิง เจ ลูกน้ำ บีม ฟาน ที่เป็นกรรมการฝ่ายวิชาการ แล้วก็มิ้ง ฟ้าใส เนม ฟิก ฟิล์ม ที่เป็นกรรมการฝ่ายกิจการ ตามด้วยกรรมการฝ่ายงบประมาณ ฝ้าย เอม ลูกตาล ฟาง เดีย ใกล้สุดท้ายแล้วแหละ แต่ยังนะ ยังมีแนน แก้ม จัง แล้วก็กร กรรมการฝ่ายทั่วไป แล้วก็ฝ่ายสุดท้าย ปราด ขุนนาง เกล มีน กรรมการฝ่ายเลขานุการ ส่วนนโยบายของพวกเราอะนะ มีดังนี้
Set up President เป็นการจัดตั้งประธานรุ่นในแต่ระดับชั้นปี เพื่อจัดส่งปัญหาและแก้ไขปัญหาร่วมกัน ให้ตรงจุดค่ะ
นโยบายข้อที่สองนะคะ การจัดการแข่งขันประกวดดาวและเดือนในระดับชั้นมัธยมศึกษามต้นและมปลาย โดยผู้ที่ได้รับการรับเลือกนะคะ จะเป็นตัวแทนในบางกิจกรรมค่ะ
Student with Sport นะคะ เป็นการจัดตั้งกีฬาเล็กๆนะคะ เช่น มินิบาสเกตบอล มินิแบดมินตันค่ะ
ทุกคนคงสงสัยใช่ไหมคะ แล้วทำไมถึงตั้งชื่อพรรคแบบนี้ ก็คือเพราะว่าแบบคำว่า Genesis เนี่ยถือเป็นการเริ่มต้นใหม่ แล้วก็คำว่า เอส ไอ เอส หมายถึงนโยบายของพวกเราด้วยค่ะ Set up President Idol Lifestyle Student with Sport และนี่ก็คือพรรคของพวกเราเองค่ะ ฝากพรรคของพวกเราไว้ในใจของทุกคนด้วยนะคะ
อ่อนไหว เลยตัดสินใจพูดคำว่ารัก และฉันไม่รู้ตัวได้แต่ยอมรับมัน